สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันอากาศร้อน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 ไม่หยุดนะเมษา เข้าพฤษภาก็ยังร้อนต่ออีกอ้าว คลิปนี้มาตามเลขหลวงพ่อเก้า เก้าชุด แล้วครับผมแต่งวดนี้หลวงพ่อให้มาสิบชุดงวดก่อนให้หกชุด ชาวบ้านพากันถูกเฉยนะ ถูกยังไงนะหลวงพ่อวิ่งให้ เก้าเม็ดเดียวนะ หลักสิบเก้าเม็ดเดียวหลวงพ่อว่า ตัวชอบหลวงพ่อเก้าเก้า เก้าหนึ่งกับเก้าเก้าหลวงพ่อว่า ไอ้โยมก็ไปซัดหมดเลย อย่างนั้นก็ซัดหมดเลยนะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าไปเลยว่างั้น เก้าแปดไอ้เก้าเก้า ขึ้นก็เก้าศูนย์ลงก็เก้าแปดไอ้เก้าศูนย์ไม่สวยเอาเก้าแปดนะยังมากันถูกเก้าแปดเฉยนะ เป็นโชคดีของชาวบ้านนะครับผม หลวงพ่อให้เฉียดเฉียดก็พากันถูกอ้าวตามชมงวดนี้ให้ตัวไหนนะ ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา เดี๋ยวเอา จอเพจเข้า กล้องก่อนนะฮะ พูดไปเมื่อกี้ไปหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วนะฮะนี่จะทันไหมอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คำเตือนนะ การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่อง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะใครโชคดีบ้างอ่ะ เขา เอาไปร่ำรวยกันหมดแล้วนะห้าเก้าแปด เหลือแต่งวดนี้แหละหลายคนนอนกอดลอตเตอรี่นะ อ่าเลขหลวงพ่อวาง เก้าชุดบนนะ หลวงพ่อเข้าหกงวดงวดที่ เข้ามาหลายงวดแล้วนะผมไปตามนี่งวดนี้งวดออกแปดหนึ่งนะหลวงพ่อให้ แปดหกเจ็ดหกสี่หกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดสี่แปดไม่เข้าที่แปดหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้นี่งวดที่เข้าแปดหนึ่งก็งวดเดียวกันนี่แหละนะนี่ผมตัดมาเหลือแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเข้านะ งวดที่แล้วสิบหกเมษายนนะหลวงพ่อให้นี่สองหนึ่งสองเก้าสี่หนึ่งสี่เก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้านี่นี่ให้ตัวนี้นะ ให้เก้าเก้าตัวนี้ เอามาวงให้หน่อยนะ วงให้ชมหน่อยเก้าเก้า นะหน่วยบนเก้านะหลักสิบบนเนี่ยมันมีเก้านะ วิ่งสองกับเก้านะต้องมาบนล่างนะ เลขวิ่งหลวงพ่อนะ พอมาจับแล้ว มันไปเก้าแปดนะสิมันออกเก้าแปดนะอ่ะ งวดนี้ไม่ถูกนะ แต่ว่าหลวงหลวงปู่สมชายเขาจะไปเทียบกันกับหลวงพ่อสมชายนะให้เก้าหนึ่ง จับคู่หลวงพ่อสมชายก็ไม่เข้านะเข้า เข้าแต่หลักสิบเก้าเนี่ยเขาจับชนกันนะเก้า หลวงพ่อก็สี่เก้าสองหลักสิบมันชนกันที่เก้านะ <coughs> อ่าเข้าต่องวดที่เจ็ดงวดงวดนี้ก็งวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะเก้าเก้านะ อ่ะเรามาตามงวดนี้ จะมาตัวไหน อ่า เรียกหลวงพ่อเก้าชุดนะผมตีไว้สามช่องนี่ไม่ใช่อะไรนะ หลวงพ่อให้มาสามคลิปนะคลิปนี้คลิปตัวเลขเก้าชุดนะ ผมจะเขียนตรงนี้นะเก้าชุดบน อ่าเก้าชุดเก้าชุดบน เก้าชุดที่หลวงพ่อให้นะ ไอช่องนี้เป็นยี่สิบเจ็ดชุดนะ ชุดใหญ่นะยี่สิบเจ็ดชุดหลวงพ่อบอกว่าเอาไปตัดดูสิ เก่งไหมโยมว่างั้นอันนี้สองตัวมาตัวล่างบนล่างนะ สองตัวบนล่างบอลอนะอ่า เรียกหลวงพ่อมาตัวไหนตามชมนะ หลวงพ่อว่าหลักสิบนะสอสอสออ้าวเขียนเลยสิบ กลัวไม่เข้าใจนะใส่สิบดีกว่า สิบหลวงพ่อให้มาที่ห้ากับเจ็ดนะ หน่วยนะอ้าวนอนอนอให้มาที่หนึ่งกับสอง หลวงพ่อจับคู่นะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหกห้าเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหกเจ็ดเก้านะ หลวงพ่อเน้น คัดมาสี่ตัวนะ หลวงพ่อคัดเน้นมาให้สี่ตัวที่ตรงนี้นะ อ่าเน้นเน้นเน้นนะห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง อ่าหลวงพ่อบอกว่าระวังเลขมาด้วยกันนะคือห้ากับเจ็ดเนี่ยหนึ่งกับสองอาจจะมาด้วยกันนะ ให้ระวังที่ เลขห้าเจ็ดนะ กับสองหนึ่ง สองหางนะ เพราะว่าเลขสิบอาจจะมาด้วยกันได้หน่วยอาจจะมาด้วยกันได้นะฮะมีแค่นี้ อ่านอกจากนี้ เลขยังชนกับเลขหลวงพ่อสมชายนะ ปู่สมชายนะชนชนปู่สมชายนะ ปู่สมชายให้มา ปู่สมชาย ทางหนองคายนู่นแหละนะ ปู่สมชายให้มาที่หนึ่งกับสองนะ หลวงพ่อ หลวงพ่อให้ที่ หลวงพ่อให้มาที่หนึ่งกับสองเหมือนกันแล้วก็ เจ็ดห้าห้านะ ตรงนี้จะชนกันที่หนึ่งกับสองนะ ตัวชนนะ ชนหนึ่งกับสองนะชนกันนะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองมาแรงนะ หลวงพ่อบอกว่าถ้าไม่ห้าหนึ่งก็ห้าสองเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองทำนองนั้นนะ อันนี้ไม่ ไม่ได้ถ่ายทำหลวงพ่อนะไปนำตัวเลขมาเลยนะครับผม ไปคุยกับหลวงพ่อคุยกันนานจนหลวงพ่อให้ ให้มาสามสูตรสี่สูตรนะ ให้ให้สูตรแม่นๆมาตัดเอานะเลขยี่สิบเจ็ดชุดก็มีนะ เดี๋ยวเราจะต่อไปคลิปต่อไปนะ อ้าว งวดนี้จะปังไหมนะ จะปังที่ห้าหนึ่งหรือห้าสองเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองนะอ่า เอฟ ซี แฟนช่องชอบตัวไหน ก็เม้นรัวๆมานะ อ่าเราจะรอผลกันตรงนี้นะ รอผลว่าเลขหลวงพ่อ ทั้งปู่สมชายและก็หลวงพ่อจะมาที่ หนึ่งกับสองไหมนะห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองจะมาได้ไหมนะ สำหรับชุด เลขยี่สิบเจ็ดชุดนะ นี่เลขยี่สิบเจ็ดชุดนะ มันจะต้องออกนะ ออกแต่จะต้องคัดนะครับผม นี่งวดที่แล้วนะ นี่เก้าแปดนะเห็นไหม ยี่สิบเจ็ดชุดเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเสร็จแล้วคัดออกมา หลวงพ่อบอกว่ามีปัญญาคัดออกมาไหมนะถ้าคัดออกมาเนี่ยถูกอยู่ในนี้แหละ ผมก็จะพยายามคัด ตามหลวงพ่อว่านะ หลวงพ่อบอกว่าไปเรียนสูตรมาเนี่ย ไม่ได้เรียนหรอกทำก็ตามผู้ใหญ่เขา คนเฒ่าคนแก่เขาทำก็อายุสิบสามปี ไปจำความเขามาเขียนเดี๋ยวนี้หลวงพ่ออายุหกสิบปีแล้วนะ อันนี้มันมาแต่โบราณเลยก็คือเอาสิบหน่วยบวกสิบหกนะ ได้มาเรียกเก้าตัวแล้วก็ เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองนะนี่เดินหน้าถอยหลังก็เข้าหนึ่งตัวนะ อ่ะมันเยอะขนาดนี้ทำได้ไหมก็ลองดูนะ หมดเวลาพอดีนะครับผมแคปหน้าจอกันหรือยังแคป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  แคปแคปสิบเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ ตัดนะ ยังมีเลขหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนะ หลวงพ่อทำขันน้ำมนต์อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละหลวงพ่อไม่ให้ถ่ายทำ ยูทูบ ไม่ให้กระจายข่าวนะแอบต้องแอบเอาคนใกล้ชิดแอบมาบอกนะ เรียกน้ำมนต์ของท่านแม่นนะให้ตัวเดียวงวดที่แล้วก็ให้เจ็ดเก้าตัวเดียวถูกทั้งตำบลนะครับผม งวดนี้ให้มาแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้คลิป ต่อต่อไปนะลงให้ พรุ่งพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะวันนี้จะลงหลวงพ่อเก้าชุดนี่ให้เสร็จสามคลิป อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมโชคดีมีสุขมีเงินเต็มกระเป๋ากันนะ